มาเจอกันอีกครั้งกับรายการเริ่มใหม่จากศูนย์ในอัปเดตของยามาโมโต ตูดเอสซินนะครับผม <laughs> เราก็ลองลงคำๆไปแล้วในช่วงแรกนะมันยากจัดๆและที่สำคัญเลยก็คือดาวที่ติดมาอีก160,000พระเจ้า <laughs> เราจะไม่ย่อท้อแน่นอนกับไอเซน เฮ้ยเดี๋ยวเปิดตัวรายการก่อนดีกว่า เริ่มมาจากศูนย์กับรายการที่จะทำให้คุณนั้นเล่นสายฟรีได้แบบมีประสิทธิภาพกับ 160,000 ได้ไหมไอเซนเจี๊ยเราสุ่มไปเฉียดล้านแล้วนะเนี่ยยังไม่ออกเลย <laughs> แต่ก่อนจะไปดูเกลือก็ขอคนกระทืบหนักๆคนละ1ไลค์1 sub กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP ที่แล้วเนี่ยเราก็รวมไว้ให้แล้วนะครับผม100ยัน160นะจ๊ะ จัดไป <laughs> ว่านานจัดข้ามแม่
2 hours later.
เราก็ตัดมาอย่างรวดเร็วกับการสุ่มที่หมดตูดใน 160,000 ที่แทบจะไม่ได้อะไรเลย บ้าขนาดนั้นสุ่มมายังไม่มีกระจกแตกเลยสักอันเดียว รับรองว่า และตอนนี้เราคิดว่า <laughs> เราน่าจะไม่ได้ไอเซนเหมือนเดิมนะจากการกระโดดไปโดดมาแล้วและดาวตรงนู้นมี3เรียบร้อยนะฮะกีกี้บานคังเฮ้ย และนี่คือตัวละครที่ได้มาแบบเกลือๆนะครับมันเยอะเกินไปแล้ว และนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับในขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ เอากิกกี้ไปข้ามขีดจำกัด limit break แม่มเบยส่วนตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในกระเป๋าเราณตอนนี้ก็คือไอเซนจัง ไอเซนพ่อมึงนี่มันไอจังปะโถถ้าไอเซนจังรับรองว่าพี่เทพแน่นอน <laughs> เราก็ทำการยัดทุกตัวที่เราสุ่มได้มาแบบเกลือๆนั้น ลงไปในนี้ ทั้งหมด12ตัว เพื่อทำการอัพ limit break ขึ้นไปอีกแค่10เวลเท่านั้นนะ แต่ <laughs> ตอนนี้ไอไม่โดน nerf ซะด้วยนะครับต้องฆ่าถึง10ตัวถึง summon ได้1ตัวเฮดแมมและอย่างนี้ damage จะไปฆ่าได้ยังไง เฮ้ย และหลังจากนั้นเราก็ทำการ limit break ไปที่เรียบร้อย <laughs> limit break แล้วก็จริงอ่ะแต่เลเวลยังร้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็นั่นเลยสิครับและนี่คือความตรึงเฮ้ย และหลังจากนั้นเราก็ทำการมาลงด่านยามาโมโตะเกลิไซไม่ใช่ยามาโมโตะนะครับผมใช่ปะวะแล้วก็ทำการลงทุกวันไปเรื่อยๆได้ลงแต่ละวันเพราะว่ามันมี cooldown อันแสนนานจริงๆแล้วที่เราจะอยากได้นั่นคือรูปเต่านั่นเองนะครับผมเพื่อการเก็บตัว secret ถึง4เรื่องนะครับเปิดไป บางใครหรือเนี่ยกะไอ้คนละเรื่องแล้วไอ้ที่ <laughs> ไปเรื่อยเลยมึงเนี่ยและตอนนี้แล้วก็ทำการเคลียร์ด่านไปแบบรวดเร็วถ้าใครเหงาเหงาอย่างเหงาหงอยก็สามารถสมัครสมาชิกด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เพื่อมาคุยกับเราและก็มาลงกับเราได้นะครับเพราะว่าเราก็เหงาหงอยเหมือนกันตอนนี้ ไม่มีใครจะเล่นด้วยเลยให้ตายเถอะเอาเลยครับท่านผู้ชมครับแต่หลังจากนั้น แล้วก็มาลุ้นลูกเต๋ากันนะครับผม เฮ้ย ไอ้เชี่ยได้จริงไอ้สัสแต่เดี๋ยวก่อนมันต้องเก็บสี่ลูกนี่หว่าปะโถเอ้ยสี่ลูกเลยนะเฮ้ย สนับสนุนโดยร้านบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพ แมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวรและผลต่างๆอีกมากมายแอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษหลังจากที่เราลงไปแล้วอย่างดูดื่มและเผ็ดมันสุดๆนะครับกับตู้ยามาโมโต นั่นแหละนะกับ limited นะครับผมโอ้โห999เลขสวยขนาดนี้ตัวต้องมาแล้วล่ะครับนอนๆเฮ้ย ไอ้เชี่ย ตู้ก็บอกอยู่ว่าสุดตึงแต่ตัวละครนี่กีกี้จัดที่ออกมาก็ตุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันโอ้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  โอ้ โอ้ ดูจากเสียงแล้วน่าจะเป็นเสียงที่กำลังตกมันได้ที่เลยทีเดียวนะฮะเสียงแห่งความเกลือ <laughs> ตุ่มไปก่อนตุ่มไปก่อนอย่าเพิ่งนับศพทหารนะเจ๊หนึ่งเนาะ พอโคตรซีดเลยเฮ็ดแมม สุ่มไปเรื่อยๆครับ <laughs> ยังไม่จบยังไม่จบปะโถไปเรื่อยๆ ยังอยู่ครับนั่นเนาะน่ะจะขอสักตัวหนึ่งตอนนี้น่าจะอีเวนต์น่าจะ boost ขึ้นนะครับผมถ้าเราเก็บตัวละครอีเวนต์ boost 100% ได้เนี่ย เราจะจบอีเวนต์นี้แบบรวดเร็วมากๆนะครับผมแต่ตอนนี้ ยังน่าจะยังไม่ร้อยนะครับผมเพราะว่า ตัวยังไม่ออกเลยเราต้องเอาตัวละครในตู้นี้ไปเล่นนั่นเองนะครับผมในอีเวนต์ของมัน <laughs> เราจะได้ boost 100% ถ้าเราได้400เราก็จะได้800และที่สำคัญลูกเต๋าก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วยเฮ้ยอย่างนี้ตัวรับไม่บานคลังไปเลยหรอวะเนี่ยให้ตายเถอะก็ตึงตอนนี้สุ่มไปเรื่อยๆก่อนครับโอ้ยเจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดแทบจะมีหมีวีแววหรอ999เนี่ยจะเหลือไหมเนี่ย <laughs> แม่งเสียงแม่งเริ่มลงแล้วตอนนี้เฮ้ย เหลือ499แล้วทุกคน เลข99มันสุ่มไม่ได้ปะโถเอ้ยมันต้องมาอีกหนึ่ง อ้าว งั้นโคตรเกลือเลยเฮ็ดแหม่ม เขาสุ่มกันไปคนละกี่รอบไปแล้วเนี่ยกว่าจะได้นี่ครับ ถ้าไม่ได้เราจะไม่ลงคลิปวิดีโอนี้เอาจริงเราต้องเอาให้ได้นะครับทุกคนเราไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอนี้เราจะอัดมากี่วัน เนี่ย 1% เหรอวะเนี่ยเฮ้ย 1% ครับทุกคนครับโอ้โห ไม่เห็นวี่แววเลย ให้เกิดล้วนๆเฮ้ยไปต่อครับไปต่อครับขอยามาโมโตะตัวหนึ่งก็ได้อะ จะเอาวิดีโอนี้ลงสักทีนะ <laughs> หลายวันแล้วนะเนี่ยโอ้ดอง มึงแบบ ถ้าอัพอีกรีเขาเรียกว่าอัพอีกแบบ patch หนึ่งนี่คือแว่งดองข้าม patch เลยนะทุกคน <laughs> ไม่ไหวนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอออาอืออูโอ้เงียบกริบนะฮะ99เรียบร้อย <laughs> หมดเลย เลขสวย99ครับทุกคน เฮ้ย เอาไงกันต่อครับ ไปกันต่อนะ <laughs> ไปลงทานต่อ นึกว่าต้องรออีกวันหนึ่งมาเดี๋ยว ฟาดเคราะห์ตรงนั้นไปแล้วก็มาฟาดตรงนี้ต่อนะครับกับ126 อุ้ย อุ้ย ไม่เอาเราอยากจะได้โกไง golden golden ก็ใจไหมเราอยากจะได้ทองทองปะโดก็ speed มาอะไรเป็นไงนะโอ้โห กด2ทีได้ของดีแต่ว่า <laughs> มันไม่ต้องการนะดิโอ้โหไหลและไหลโอ้ย โอ้ยจำเสี้ยวมันทำไมเนี่ยเนี่ยแหละทุกคนครับถึงว่าจะไหลแต่เราอยากได้โกไง เราจะได้ทองทองอะครับน้องเอานี่แล้วกัน <laughs> ใส่เหมือนเดิมครับแต่นี่มันราคาประหยัดไงมันใส่แค่หนึ่งไง อย่าหายใจแทบไม่ทัน โอ้ได้แล้วโอ้ย เฮ้ยได้โกลเด้นแล้วโอ้ดีใจอยู่โดนดีใจอย่างกับได้อย่ายูนิค <laughs> เนี่ยไม่ใช่นะอันนี้มันก็ลุงเหมือนกันว่าโกลเด้นมาแล้วว่ะเหลือแต่บูมาน่ะยังไม่โกนะครับได้อยู่ได้อยู่ทุกคน <laughs> ดีไม่ออกยูนิคไอ้แฉดเอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับได้อยู่นะครับตัวนี้ และก็เหลืออย่างเดียวที่ มันก็คือตัวเงินของเราอีกตัวหนึ่งนั่นเอง สำหรับ บูมาของเรา จัดไปเราจะเอาโกร ใส่ให้กับบูมาแต่ตอนนี้มันลุ่งอยู่นะครับทุกคน เฮ้ หรือว่าเราจะใส่ตัวอื่นก่อนดีวะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะได้โกคู่มากกว่าใส่ตัวนี้แล้วกัน โคมันลุ่งอยู่ซะด้วยนะมันแตกมาแล้ว2ลุง <laughs> แต่ว่ามันได้ที่เราไม่ต้องการเลยแม้แต่น้อย จัดไป จัด อย่าใส่สุดจนหายใจไม่ออกเลย สรุปแล้วเกลือหมดครั้ง <laughs> ไม่เป็นไรแล้วก็ไปลงรายวันหาต่อก็ได้ทุกคน วันละนิดวันละหน่อยจิตแจ่มใสนะครับทุกคนครับและตอนนี้ก็ฟาดเกลือไปแล้วนะแบบจุกๆแต่เราก็ได้ โกรของสปีดวักกอนมาโอเค ใช้งานได้เกเบ้าป้าทุกคนแต่ก่อนอื่นที่เราจะมาสุ่มต่อนั้นเราควรที่จะไปลงรายวันกันก่อนนะครับ <laughs> ไปลงรายวันแล้วก็มาสุ่มเกลือต่อเป็นไงเป็นทฤษฎีที่อ้าวเฮ้ยแก๊งเราไปไหนหมดวะเฮ้ยตามมาก่อนหนุ่มๆลงคนเดียวไม่น่าแห้งด้วยหมายถึงว่า หมายถึงว่าน้ำแห้ง <laughs> มาอีกคนไปไหน เอาละทุกคนครับถือว่าเราต้องใช้สมาคมร่วมพลังร่วมตีนกันลงนะฮะ เพราะว่าเราคนเดียวไม่น่าไหวใครที่เหงาก็นั่นแหละครับผมสมาชิกด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ เหมือนเดิมฮะขายของตลอด <laughs> ขายสมาชิกช่วงนี้เหงาจัดนะฮะผมกลุ่มออกจะเหงาๆนิดหนึ่ง จัดไปเลยและหลังจากนั้นการบวกแบบยับเยินก็ได้จบลงไอ้ เชื่อมา100เหลือ3คน <laughs> และตอนนี้ในการบุกแบบยับเยินมา100หรือ3หน่อของเรานั้นก็ได้จบลง ด้วย ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ <laughs> ทิป2พะโถแม่งโคตรเกลือ เราก็ได้ตัดมาอีกวันหนึ่งกับการเคลียร์อีเวนต์ของยาบางประตูไปเป็นที่เรียบร้อยและนี่แหละครับในสิ่งที่เราต้องการในการที่จะลงคลิปวิดีโอนี้ นั่นก็คือ เราขอได้สักตัวหนึ่งได้ไหม ตัวไหนก็ได้ในตู้เอาจริง แล้วคลิปนี้มันจะแห้วก็จะหรือเปล่าเราไม่อยากที่จะลงคลิปแห้วแบบนี้ทั้งไอซินก็ไม่ได้ทั้งตัวละครในอีเวนต์ก็ไม่ได้ แบบนี้เราจะลงไปทำไมกันล่ะครับใช่ไหมนันเนาะ ตอนนี้ ก็ขอภาวนาให้พี่นั้นสุ่มออกด้วยนะครับทุกคนยังไง ก็ส่งพลังมาให้พี่ได้ในการชูมือขึ้นด้านบนนะครับตอนนี้ชูยัง แต่เขาเรียกว่าส่งพลังจิตมาให้กับ พี่นั่นเองนะครับ โอ้โหไม่ออกเลย <laughs> น้อง นี่ชูนิ้วกลางอยู่ปะเนี่ย ไม่ได้นะเว้ย โอ้เบ่งพลังแล้วก็ชูสองมือขึ้นที่ไม่ใช่นิ้วกลาง บนเก่งกี เบียวอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ก็สุ่มไปก่อนนะ เราได้พลังจาก FC อย่างเต็มเปี่ยมแล้ว จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ เป๋าเต็ม แต่รอพี่แป๊บหนึ่งนะเป๋าเต็มมาทุกคน
5 minutes later.
มาครับไปกันต่อดีกว่าครับผมชูอยู่ใช่ไหม ชูอยู่ใช่ไหม จงมอบพลังให้กับข้าพลังแห่งดวงที่มันดี สีทองเชียดแมมตอนนี้ชูขาขึ้นมาด้วยก็ได้ นี่มันท่าแพร่งในตำนานแพร่งหืดฟ้าขาชีฟ้าไปเลย <laughs> นี่มันรวมพลังคนละสี่มือกันเลยทีเดียวเฮ้ยมันตีนมาโถสุ่มไปเลยครับ รวมพลังบอลเอ้ย ไอ้เหี้ยได้จริงขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ยขอบคุณครับผม FC ที่น่ารักขอบคุณครับ คุยหวานเจี๊ยบได้มาแล้วว่ะตัวหนึ่งโอ้โหได้ลงคลิปแล้ว <laughs> ได้ลงคลิปแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ย ได้มาแล้วครับคุณซากาโมโตะนะครับ ว้าว ซากาโมโตะครับทุกคน ตัวละครระดับ S ที่ damage แรงที่สุดในเกมนะตอนนี้ มันก็ควรจะได้แหละตัวเขายืนด้านหน้าขนาดนั้นน่ะ <laughs> ถ้าได้ตัวรับในลูกเต๋านี่ว่าไปอย่างปะโถย และนี่ก็คือ ซากาโมโตะ ร่างตุ้ยหนุยที่เราได้มานะครับ เรามาดูกันว่าเขาจะใช้อะไรในการอีโวกันบ้าง เรามาดู โอ้ของพร้อมโวเลยว่าแต่เสียอย่างเดียวต้องไปเก็บคิวเขาก่อนใช่หรือเปล่าวะ ก็น่าจะโวไม่ได้ <laughs> เราต้องไปเก็บคิวให้กับสกาโมโตก่อนอีก 5,000 คิว เราไปดู ว่า เขาจะเกิดไหมเกิดบ่อยแหละหลังจากนั้นเราก็เข้าร่วมประตูรับโดยการขอความช่วยเหลือจากกลุ่มสมาชิกของเราเอง ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้มีนะจ๊ะ ยังไงก็สนับสนุนกันสักเล็กน้อยด้วยการมาคุย enjoy กับเรา และเราก็บอกแบบเยินๆเฮ้ยเลือดมันหายไปบอกว่า เฮ้ยเลือดหายแบบหายไปเลยอ่ะ จนสมาชิกเราได้ตัวรับมาแล้วแต่เราที่เราได้นั้นก็คือองุ่น1พวงกับ192แต้ม คอย หลังจากที่เราทำการลงไปเรื่อยอย่างดุเดือดและเผ็ดมันสุดๆเราก็ถึงเวลาแล้วที่จะทำการอีโวซากาโมโตะนะครับ ซากาโมโตะของเราก็น่าจะเก็บคิวได้แบบมันแล้วนะฮะเพราะว่าเขามีความสามารถพิเศษในการเร่ง damage ต่อการโจมตี1ครั้งของเขาเมื่อเขาตีได้ไว เร็วเท่าไหร่เขาก็จะเร่ง damage ต่อรอบในการโจมตี1ครั้งไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆแต่ร่างนี้ยังไม่เด้งนะร่างนี้คือร่างเก็บคิวเฉยนี่โอ้โห 5,970 คิวเรียบร้อยครับทุกคนและจังหวะนี้แหละครับก่อนที่เราจะไปอีโวสกาโมโต ขอทำการ ใส่ แรงให้เขาก่อน ใช่แล้วครับผมหลายคนก็บอกว่าเอ้ยเข้าใจว่ะพี่ โอ้โหต้องไปรี stack ก่อนก็พี่รีพี่ได้เกลือไงพี่ก็เลยแบบ พี่ไม่ฟังไม่ลอยอะคือพี่ขี้เกียจนะครับ <laughs> พี่ก็ลุ้นดวงไปยัดไปเลยนะครับให้รู้นี่ A B A <laughs> เฮ้ย หรือว่าเราจะรีไปก่อนวะเรายังไม่พอนี่หว่าเราสามารถที่จะรีไปแบบฟรีๆไปเรื่อยๆได้นะครับแบบย้ำๆไปเลยจนกว่าจะได้ stack ที่เราโดนใจสุดๆเอ้ย A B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  A B B A A B B C B โอ้โหทำไมต่ำลงเรื่อยๆเลยวะ <laughs> เมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วพะโถบีบวกหมดเลยขอ A 2อันพอ ขอเข้ามา A 2 A ลบพอแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆรับรองว่าเราน่าจะแห้วได้ C ลบแน่ๆ <laughs> เราน่าจะ fail จัดเอาแล้วทุกคนครับ และตอนนี้มันถึงเวลาที่สกาโมโต้ของเรานั้นนะ จะได้เกิดและเฉิดฉายแล้วนะนอน Evolution และตอนนี้คือไอ้นี่เราได้มาเราจะใช้250ใช่ไหมเฮ้ย อีโวง่ายนะเนี่ยเอาจริง มันเป็นตัวอะไรที่อีโวได้ง่ายมากที่ผมนั้นชอบผมชอบตัวอะไรที่มันอีโวง่ายขนาดนี้นะครับเพราะว่า เราไม่ต้องไปหาวัตถุดิบเยอะนั่นเอง ได้มาแล้วเว้ย เมื่ออีโวแล้วเขาจะมีรอยโกรธที่อยู่ตรงหน้าผาของเขา ทำให้ damage ของเขาเด้งขึ้นเรื่อยๆเขาจะเก่งขึ้นต่อการโจมตีหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ตัวระดับ rank ของเขาในตอนนี้ก็คือ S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  ตุ้ย โอเคจัดไป และหลังจากนั้นสิ่งที่เราจะไปทำนั่นก็คือในการที่จะใส่คำสาปสุคุนะให้กับเขาแต่เราก็ต้องไปลง Infinity กันก่อน ถ้าเราไปลง Infinity แล้วเพื่อทำการหากุญแจลง Infinity นั้นเราต้องลงในด่านของเฮ้ยเรามี3แง่งว่ะขอสุ่มก่อนแล้วกัน <laughs> เผื่อ unique จะมาบ้างไอ้เล่นจะมา200เลเวลแล้ว unique ยังไม่ออกสักตัวเลยตายอ้าวเฮ้ย ไม่ได้ว่ะอันนั้น3อันเก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> กลัวเสียดายอะทุกคน เสียดาย reroll อะไรเงี้ยกลัวไม่ออกนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่ คือสิ่งที่เราจะไปลงนั่นก็คือ Infinity เพื่อการหากุญแจครับผม แบบยาวๆต้องลง Infinity ในด่านมหาเวทผนึกมารด้วยนะครับเพื่อจะเอากุญแจ ไป คำสาปสุคุนะ
2 hours later.
และหลังจากนั้นเราก็ได้กุญแจมา2ดอกเยี่ยลงโคตรนานได้มา2อัน แล้วก็มาลงในด่านนี้ต่อ กับ ด่านสุคุนะที่เราจะได้ perk ทั้งสาปไปให้ สุคุนะมันสาปใส่ยามาโต้ของเราเพื่อทำให้ยามาโต้ของเรานั้น เกิดจัด หรือว่าจะกากลงก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ ก็ลงไปก่อนแล้วกันนะครับในช่วงเวลานี้ขอเลือกเวลา400เพื่อทำให้คลิปในวิดีโอนั้นน่ะไม่น่าเบื่อแล้วกันนะครับจริงๆก็ตัดข้ามไปเลยก็ได้นะจริงนะ <laughs> จะเรียกเวลาทำไมเลยเนี่ยและสกามาโต้ของเราก็ได้โชว์พลังที่แท้จริงของเขาเขาไม่สามารถที่จะตีแอร์ได้แต่ damage ของเขานั้น โคตรแรงเสื้อแรงจัดๆดูดินี่อัพยังไม่ตันนะครับ damage 300,000นะฮะ ถ้าอัพตันแล้วก็บอกคำเดียวว่า damage เป็นล้านนะครับขนาดไม่มี unique ถ้ามี unique แล้วก็น่าจะอยู่ที่9ล้านถึง7ล้านได้เลยนะครับ damage กายภาพเฟ้อจัด damage โคตรเฟ้อ หรือว่าอวยเมะเกินไปปะเนี่ยเอ้ยจะโหดกว่าดราก้อนบอลไม่ได้นะน้องเพราะดราก้อนบอล skill พลังของเขาเนี่ยมันเวอร์วังอลังการกว่า ไอตัวนี้แน่นอนอะจริง <laughs> และแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับ กับ perk ต้องสาบ ที่เราจะไปสาบใส่นั่นเองนะครับผม และแล้วเราก็กดไปเลยนะครับ กับสุคุนะที่จะทำการสาบใส่ จามาโมโต้ของเราให้มันเก่งขึ้น หรือว่ามันจะกากลงก็ไม่รู้มาดูก่อน ขอตึงๆหน่อยเฮ้ยขี้เกียจไปลงหาต่อนานเกินนะจริงนะ สาบแม่มป๊าบโอ้โห cooldown ลดเหรอ แต่ damage ก็ลดด้วย 7% เฮดแมม เฮ้ยสาบจริง เฮ้ยมันตีไวขึ้นปะมันตีไวขึ้นแต่ damage ลดลง 7% เลยเหรอ โอ้โห โอ้โหกันเลยทีเดียวมันดีเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยยังไงก็บอกกันได้เลยครับว่าดีหรือเปล่า แต่ตอนนี้เนี่ย พี่คิดว่า ไม่น่าดีนะเอาจริง <laughs> damage มันลดลงเลยนะ 7% นะเฮ้ย 7% นี่โคตรเยอะเลยนะเพราะว่า damage มันเยอะว่ะแต่ cooldown มันน้อยไงมา 6.1 ใช่ไหมมันลดไป 6% นี่แทบไม่กระดิกเลยนะเนี่ย กิจกรรมต่างๆก็จะอยู่ในหน้าแอร์ฟ้า ก็ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผม และที่สำคัญเลยกิจกรรมแจกก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะทำการแปะลิงก์เอาไว้ให้ และก็เข้าไปแจกกันเลยนะครับ แต่ต้องรอจังหวะนิดนึงว่าจะแจกตัวอะไรต่อไป Very good.